กลัวว่าจะไม่มีคนมารับ กลัวว่าไม่รู้ว่า วันนี้ตื่นมาแล้วต้องทำอะไร กลัวไม่มีคนชวนออกไปข้างนอก กลัวไม่มีคนพาไปกินข้าว กลัวไม่มีคนพาไปออกกำลังกาย กลัวแบบกลัวทุกอย่างเลยอะแล้วก็แบบไม่กล้าทำอะไรเองเท่าไหร่
ทุกคนหลินมีอะไรจะบอก อีกสองวันน่ะ พี่แนนจะไปอเมริกาอีกแล้ว แล้วก็ไปนานมาก ไปหนึ่งเดือนนะ <laughs> หลินกลัวเหงามากเลยอ่ะ ตลอดระยะที่เวลาที่ผ่านมา มีแค่เราสองคนที่โสด คือเพื่อนคนอื่นมีแฟนหมดเลยนึกออกไหม แล้วคือทุกครั้งที่ไม่ว่าหลินจะแบบไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย พี่แนนก็โทรหาตลอด แล้วก็จะแบบเออเป็นห่วงนะทำอะไรอยู่ไม่สบายนู่นนี่นั่นกินข้าวหรือยัง สิ่งหนึ่งที่หลินแบบสัมผัสกับพี่แนนได้ตลอดเวลาก็คือความหวังดี เพราะมันมีคำพูดหนึ่งที่พี่แนนอะเคยพูดกับหลินว่า ที่ฉันแนะนำเธอไปอะฉันก็อยากให้เธอได้ดีทั้งนั้นแหละ ฉันไม่โกหกเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย เราเลยรู้สึกว่า เออเรารักพี่คนนี้มากๆ ซึ่งก็เหมือนคุณแม่คนหนึ่งเลยนึกออกไหมที่จะคอยแบบสอนลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าคุณแม่ฉันไม่อยู่อ่ะ ฉันจะเหงาขนาดไหน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งเนี้ยหลินจะใช้เวลาเต็มที่สุดๆไปกับพี่สาวแล้วก็แม่คนที่สองของหลินยังไง ติดตามกันด้วยนะ
มาแล้ววันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับพี่แนนเป็นวันสุดท้ายแล้วก่อนที่พี่แนนจะบิน
ฉันจะทำหน้าที่แม่ที่ดี จนวาระการส่งลูกเข้าประกวด
การแต่งตัวก็วันนี้ก็แม่จริงๆอะ
ฉันเป็นป้าของจริงวันนี้ ไม่ต่อให้ฉันไม่อยู่อ่ะ ฉันก็จะต้องดูแล take care เธอจนวินาทีสุดท้าย นั่นก็คือว่าเธอจะไปสมุย เธอจะต้องเป็นดาว รอบนี้เธอต้องเป็นดาว ฉะนั้นแล้วเธอต้องเลเซอร์จิมิโกะออกไปให้หมด
ฮะไม่เอาอะหนูกลัวเจ็บ หนูไม่เคยทำเลย
ฉันเป็นมนุษย์ไร้ขน ฉันผ่านมาแล้ว ฉันผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้ว ฉัน test มาให้เธอหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโกน การแว็ก การตัด การเล็มหรืออะไรนะ ฉันเจอวิธีที่ดีที่สุด นั่นคือการเลเซอร์
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่หลินยังไม่ได้ทำกับพี่แนนเยอะมากๆเลยนะคะเมื่อฉันจะคิดถึงนางมากๆเลย
ฉันไปแค่เดือนเดียว
เดือนเดียวมันนานมากทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้าง ว่ามันจะไม่เจ็บจริงๆหรอ
ไม่เจ็บเชื่อแม่ แม่ผ่านมาเยอะละแล้วแม่ก็บอกได้เลยนะว่า น้องสาวเป็นอะไรที่เบาที่สุดทนไหว แล้วเธอจะต้องพูดคำว่าอีหยังอะเสร็จแล้วเหรอพี่อย่างเงี้ยแปะยาชาก็ไม่ต้องแปะบอกเลยนะว่าลมเย็นน่ะช่วยเราได้เยอะมาก
คือพี่พนักงานอาจจะให้หลินแปะยาชา
ฉันย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่ต้องแปะ
พี่แนนบอกไม่ต้อง
ฉันทำมานี่นะ เอ่อที่กังนัมเป็นครั้งที่สี่ละ บอกเลยว่าครั้งแรกเนี่ยมันจะตกใจหน่อย มันจะแปลกๆหน่อยว่าเฮ้ยพี่มันไม่แปะจริงหรออะไรเงี้ย อ้าวลมเย็นมันเป่าถึงซวงอยู่นะ มันแบบมันเย็นเยือกวาบวาบอยู่นะ
ไอ้เขา
เราไม่ต้องอายของแบบนี้
ฉันเขินอยู่ฉันไม่เคยทำอ่ะเกลียดการเลเซอร์มากๆเพราะว่ากลัวเจ็บนะคะเดี๋ยวไปทำแล้วจะมาบอกนะว่าเจ็บจริงไหม
ไม่ต้องกลัวนะ พี่ๆเขาเชี่ยวชาญและชำนาญมากๆเลย ไม่เป็นไรนะ อันนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง
รองเท้า เอ็น ดี แยก
ก็คือว่าทำลายเส้นขนจากรากลึกเลย
บางคนอ่ะอาจจะแบบทำ ไอ พี แอล เองที่บ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าพวกรากตอขนคุดอะไรเงี้ยมันก็จะยังไม่ดีเข้าเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็มาคลินิกเถอะค่ะอย่าทำเอง
เห็นปะชิวๆยิ้มอย่างเดียวเลย ลมมันเย็นเนาะ
คือลมมันเย็นมากจนแบบไม่รู้ไม่รู้สึกถึงเครื่องเลเซอร์ เพราะเราจะไปโฟกัสที่เครื่องเย็นๆแทนปกติอ่ะดิจะเป็นคนที่แบบขี้เจ็บมากๆอะไรนิดอะไรหน่อยก็คือจะเจ็บใช่ไหมคะแต่คืออันเนี้ยก็คือรู้สึกปกติเลย คือนอนทำแบบสบายชิลๆมาก ไม่เกินสิบนาทีก็คือเสร็จแล้วนะคะ ก็ใครที่มารอแฟนก็นั่งรอข้างนอกแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนค่ะ แต่ว่าอันนี้คุณแม่แสนดีของเรามาเฝ้านะคะ แล้วเธอทำอะไรบ้างอะ
ฉันทำหนวดรักแร้แล้วก็น้องสาว
คือเมื่อก่อนหนวดเป็นคุณผู้ชายเลยเหรอ
โอ้โห เปิดให้ดูเลย นี่ แบลขนาดไหนแต่ก็ยังมีหนวดรูปในหน้าเหี้ยมาก แต่ถ้าสังเกตดีหนวดจะเห็นหนวดแบบมันเข้มๆ คือกูงงมากว่าตอนนั้นแม่บอกกูว่ามีหนวดเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีนะ มันใจมากตอนนั้นแบบผู้ชายแซวหนวดก็บอกว่า แม่เราบอกเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ จนกระทั่งผู้ชายทักว่าหนวดเธอเยอะกว่าหนวดเราอีกหน้าหงายเลยหลังจากนั้นมาก็คือเลเซอร์หนวดสุด
แต่ตอนนี้ก็ดูไม่มีหนวดแล้วนะ
ๆก็ไม่มีแล้วไงเพราะว่าเลเซอร์ที่กังนำนะจ๊ะด้วยเครื่องรองเย้าไม่ใช่รองเท้า รองเท้า เอ็น ดี แย เห็นไหมล่ะ
ต่อไปก็คือส่วน ก้นของเราส่วนก้นของเรานะคะ ก็คือไม่เจ็บ
เลยเหมือนกัน ค่ะว่าทำไมวันนี้พี่แนนพามาทำ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันทำฟรีค่ะ คือถ้าใครที่ add ไลน์ at gangnamclinic เป็นครั้งแรกนะ แล้วก็ไม่เคยมาใช้เนี่ย ก็คือรับสิทธิ์เลเซอร์รักแร้ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลย ไม่แปลกใจและทำไมนางพาฉันมาเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำภารกิจชีวิตอย่างอื่นต่อกับพี่แนนของเรานะคะ ก่อนจะไป ก่อนจะทิ้งกันไปแล้วก็ทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว มาเยอะมาก
เอาไปหมดเก็บเลย อ่ะคือนึกว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนแนนด้วย
เอาไปให้ฝั่งแต่
เออ
ไม่ไม่
เธอดีใจไหมที่เธอได้เจอเพื่อนทุกคนก่อนจะไป
ว่า
เธออย่าพูดแบบนั้นฉันไม่ได้จะไปไหน
เธอไปคนเดียวไง
เดี๋ยวต้องตัง
เอาพวก
ไหนเมามาจะเมาอะไร
อยากมาเอา moment แบบดีๆของแนนอะรู้สึกว่าแบบมันเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแม่เป็นพี่สาวแบบเป็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถึงขั้นคืนนั้นก็คือ
มานอนด้วยเลย
ไม่มานอนบ้านกูค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดประตูห้องน้องเข้าไปกูอ่ะ
อันนี้เป็นภารกิจหมดสุดท้ายของวันของพี่แนนแล้วนะ <laughs> คือไปส่งลินที่บ้าน หมดแล้วจริงๆวันเนี้ย
จะส่งลูกสาวกลับบ้าน แล้วเดี๋ยวมารับใหม่เดือนหนึ่ง
ไม่พูดต่อหน้าเธอว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหนเพราะ
เธอพูดอยู่ประโยคเมื่อกี้พูดอยู่เลย
ก็ปิดจบคลิปแค่นี้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำช่องต่อเนาะ จะได้เลิกขี้เกียจละ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย